ลือสนั่น เสี่ยโป้หนีซุกชายแดนหลังสาวแฉยิงหน้าร้านนวด ลูกน้องลั่นไม่ผิด จากกรณีสน.ภาษีเจริญ เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณร้านนวดแผนไทย สรีซาวน่าแอนด์สปาถนนราชพฤกษ์ แขวงบางหว้า เขตภาษีเจริญ กทม.หลังมีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อ จี้พรานนก โพสต์ภาพเหตุการณ์ชุลมุนบริเวณหน้าร้าน และระบุว่าเสี่ยโป้ได้ยิงเพื่อนได้รับบาดเจ็บ2รายนั้น ทั้งนี้มีการระบุว่าผู้ที่ถูกเสี่ยโป้ยิงจนได้รับบาดเจ็บ2ราย รายแรกกระสุนเข้าที่คอ และรายที่2กระสุนเข้าที่บริเวณก้น จากนั้นก็มีข่าวลือว่าเสี่ยโป้กำลังไปที่จังหวัดสระแก้ว เพื่อหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ด้านลูกน้องคนสนิทของนายอภิรักษ์ ฉัตรอานนท์ อายุ 28 ปี หรือเสี่ยโป้ เปิดเผยกับข่าวสดออนไลน์สั้นๆว่า เสี่ยโป้ไม่ได้หนีไปประเทศเพื่อนบ้านตามที่เป็นข่าวลือ และเสี่ยโป้ก็ไม่ได้เป็นคนยิง ทั้งนี้ถ้าหากพร้อมเมื่อไหร่จะออกมาเองไม่หนีแน่นอน เพราะไม่ได้มีความผิด ขอขอบคุณข่าวสดออนไลน์